ขากลับจากต่างจังหวัดพ่อเดินไปเจอนี่ค่ะ นี่คือมะม่วงนะคะ มะม่วงดิบ เขาเอาไปต้มจนสุก ก็จะได้มะม่วงตัวนี้มานะคะ เอามาทำอะไร เขาเรียกว่า อามกระโจน Aam ka Jhola แปลว่า เครื่องดื่มมะม่วง อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่มะม่วงน้ำมะม่วงที่เป็นขวดสีส้มๆอันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มแบบโบราณเลย พ่อบอกว่าทำไว้แล้วไม่เอาทำให้ใหม่ นางเลยทำให้ใหม่นะคะ ไม่เอาที่ทำแล้ว ใบที่เขามาติดไว้รอบร้านนี่คือใบมะม่วง เป็นเครื่องดื่มที่ดับกระหายหน้าร้อนเป็นอย่างดีนะคะ น้ำแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะใส่มะม่วงที่ต้มแล้วค่ะลงไป ตามด้วยชาร์ตมาซาล่า เกลือดำ
ये नमक है, पुदीना का चटनी है।
แล้วก็มีมาซาล่าสำเร็จรูปที่เขาผสมไว้แล้วนะคะ เป็นสูตรลับ ไม่รู้ใส่อะไรบ้าง แล้วก็เอาไม้ปั่นค่ะ
तेल मसाला
รินใส่แก้วนะคะ ขายแก้วละ ยี่สิบ รูปี ก็ประมาณ แปด บาทหน้าเปรี้ยว ทำหน้าเปรี้ยว แต่ชอบกินนะนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องดื่มดับกระหายของอินเดียนะคะ แบบโบราณโบราณทำง่ายๆแบบนี้เลย ขายกันแบบนี้เลย มะม่วงดิบต้มสุกแล้วก็บี้ ผสมน้ำใส่เกลือใส่มาซาล่า ได้กินแล้ว ได้ขายแล้วก็ได้ดื่มด้วยเดี๋ยวให้น้องที่ไปด้วยกินมั่ง เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นนะคะ แม่หญิงจะหาของแบบนี้มาให้ดู วิธีทำอาจจะไม่ถูกใจ แต่ด้วยความที่เราไม่คุ้นนะคะ ส่วนประเทศของเขาเขาก็กินกันได้ค่ะ เขาไม่ได้ถือว่าสกปรก เขามองว่าการทำด้วยมือก็คือทำด้วยใจนะคะ เหมือนทำให้คนในครอบครัวกิน เขาก็ไม่ใช้ช้อนใช้อะไรนะคะ ใช้มือ คนออกมาขายของก็เปรียบลูกค้าเป็นเหมือนญาติพี่น้อง ทุกที่ล้วนมีความแตกต่างในทางความคิดนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ